สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เป็นวันที่ถ่ายรูปรวมแพทย์ชั้นนำนะคะ ในศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ เราจะมาสำรวจว่าหมอผู้ชายที่ดัง ๆ เก่งๆเนี่ย ระหว่างใหญ่ยาวอึดเนี่ยเขาเลือกอะไรกันตามเลย อาจารย์โอมอาจารย์โอมระหว่างใหญ่ยาวอึดอาจารย์เลือกอะไรครับ
อึดครับ
ยาวใหญ่อึดเลือกอะไรครับพี่
ใหญ่ๆสิครับ
ระหว่างใหญ่ยาวอึดหมอหนอนเลือกอะไรคะ
ทำไมต้องเลือกครับ เอาหมดสิครับ Men's Health ที่มีโปรเอาหมดอยู่ด้วยครับ
ใช่ได้ทั้งใหญ่ยาวอึดค่ะเดือนนี้
ขอสมัครเลยได้ไหมอ่ะ
ใกล้ระหว่างใหญ่ยาวอึดเลือกอะไรคะ
เลือกอึดครับ
อึดเหรอ
อึดเพราะว่า เพราะอะไรดีอ่ะ
เพราะว่าใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เรื่องใหญ่เรื่องยาวผมผมมั่นใจอยู่แล้ว
ทุกอย่างไม่แข็งนี่ใช้ไม่ได้
อาจารย์เลือกอะไรคะ
พี่ไม่แน่ใจเลยอะค่ะ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วอะเนาะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากอยู่นะ
อาจารย์เชลคะระหว่างใหญ่ยาวอึดอาจารย์เลือกอะไรคะ
จริงผมว่าแข็งดีที่สุดนะครับ
แข็งนะคะอาจารย์สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ยาวใหญ่อึดเลือกอะไรคะ
อึดครับ ดูดไขมันต้องอึดครับ
อาจารย์ต้นคะยาวใหญ่อึดอาจารย์เลือกอะไรคะ
เอ่อความจริงสามอย่างก็ดีนะครับ แต่ผมขอแข็งก่อนดีกว่า
ขอแข็งก่อนนะคะ ยาวใหญ่อึดเลือกอะไรคะพี่
ยาวสิครับ